กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันเคยเนาะแหล่งสอน Channel เพื่อครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกมมาจองเวหนึ่งเพื่อครับเออหลังจากที่ pg มันปิดมานานครับเพื่อครับเพิ่งมาเปิดเนาะอ่ะในรอบนี้ผมก็มาดูสมาชิกในกลุ่มเนาะเข้าไปแตกเกมมาจองเวหนึ่งมาครับเพื่อครับเออก็ใครที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มเนาะไปดูใต้คอมเมนต์ฮะในกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยเนาะใครได้เกมอะไรเขาจะแคปมาบอกครับเพื่อครับนี่ไปแตกเกมมาจองเวหนึ่งมาฮะเออเดี๋ยวขอลองตามตัวนิดนึงครับเพื่อครับผมไปตามคนนี้กับเกมมาจองเวหนึ่งบ่อยๆเนาะมาจองเวหนึ่งมาจองเวสองครับเพื่อครับก็ในกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยเนาะนี่ใครได้เกมอะไรก็จะแคปมาบอกเพื่อครับเกมไหนที่มันเกลือนี่เกมแปะฮะตกดำยับยับครับเพื่อครับผมก็จะไม่ตามเนาะก็ประมาณนี้ฮะในกลุ่มโกไทม์เนาะใครได้เกมอะไรเหมือนที่บอกแหละได้มาหรือว่าเออหรือว่าเสียเกมไหนเนี่ยเขาก็จะแค่มาบอกครับเพื่อครับโอเคหลังจากที่มันปิดมานานฮะขอไปลองจัดดูหน่อยครับกับเกมมาจองเวหนึ่งเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปเลยฮะกับเกมมาจองเวหนึ่งเพื่อครับไปฮะ อ่ะโอเคมาครับเพื่อนครับเรามีทุนที่สามร้อยห้าสิบสามบาทเพื่อนครับเดี๋ยววันนี้ผมขอมาเริ่มต้นที่ bet ห้าแล้วกันเนาะมาสักสิบหมุนครับเพื่อนครับลองดูหน้ารายฮะเออหลังจากที่มันปิดอัปเดตไปตั้งนานเนาะในรอบวันนี้ครับเพื่อนครับเรียกว่าปิดนานมโหฬารครับปิดนานมากๆฮะอ่ะมาลองดูนะฮะตามสมาชิกในกลุ่มครับเพื่อนครับในรอบนี้ว่ามันจะ work หรือไม่ work ครับเพื่อนครับกับเกมมาจองเวหนึ่งเนาะเออหมับเข้าไปเพื่อนเป็นชุด combo สวยงามฮะเออแบบนี้คำนวณมาดีนี่หว่าอ่าแบบนี้มันน่าขึ้น bet ครับเพื่อนครับ สวยงามฮะโอ้โห มานึกว่าจะ combo ยาวๆเพื่อนครับอ่ะถือว่าเอาเรื่องอยู่ฮะมีลายคำนวณลาย combo ดีๆฮะแบบนี้จัดจ้านครับเพื่อนครับเออ ยาวไปครับเพื่อนครับโอ้โห combo เกือบทุกดอกฮะ อ่ะโอเคผมขอเพิ่มเป็น bet สิบเลยแล้วกันเนาะมาฮะไม่ต้องเสียเวลาครับเพื่อนครับวันนี้เราไม่เริ่มจาก bet บาทเนาะเราขอมาเล่น bet สูงกันเลยครับเพื่อนฮะปกติจะเล่นจาก bet บาทครับเพื่อนครับแต่ในรอบวันนี้เนาะก็เริ่ม bet ห้าเพื่อนฮะลองดูว่ามันจะได้หรือมันจะเจ๊งครับเพื่อนครับเราก็มาตามสมาชิกในกลุ่มไปด้วยเนาะแล้วก็มันเพิ่งเปิดเซิร์ฟมาครับเพื่อนครับเออเหมือนอัดอั้นเนาะไม่ได้เล่นนานครับเพื่อนครับปิดไปนานเกินฮะอ่ายังไงซิเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย มาเพื่อนอย่าเพิ่งดูดนะเพื่อนนะเออสวยงามฮะ อือหือสวยงามเพื่อน โอ้โหขาดหลังคาช่องสองเพื่อนครับเออถือว่ามีลาย combo มีลายกินมีลายคำนวณดีอยู่ฮะแบบนี้เราเล่นกันยาวๆได้ครับเพื่อนครับโอ้โหกรอบรูปช่องสามไม่ลงมาครับเพื่อนครับ เฮ้ย เฮ้ยเออคำนวณมาหน่อยเพื่อนหือ สิบหมุนครับเพื่อนครับลองดูฮะ หมับเข้าไปเพื่อนสวยต่อเนื่องมา เป็นชุดฮะ อูเบ้งปะโถไม่ถึงครับเพื่อนครับเออมีลาย combo มีลายกินดีๆแบบนี้เนาะเราลองขึ้นดูดูไหมลองลองขึ้น bet ยี่สิบดูฮะเดี๋ยว อ่ะโอเคมาฮะเดี๋ยวผมขอลอง bet ยี่สิบดูฮะ มาเพื่อนครับสามสิบหมุนจัดไปฮะดูซิว่ามันจะได้หรือจะเจ๊งครับเพื่อนครับอันไหนมันจะมากันก่อนฮะ <laughs> จะได้ก่อนหรือจะเจ๊งก่อนครับเพื่อนครับในรอบวันนี้เนาะ <laughs> มาฮะ ปิดไปนานมากเนาะ pg ในรอบนี้ครับเพื่อนครับ สามสี่ชั่วโมงปกติชั่วโมงหนึ่งก็จะมาแล้วเนาะแต่ในรอบนี้โอ้โหปิดอย่างยาวครับเพื่อนครับ ตั้งแต่กี่โมงอะตั้งแต่เที่ยงเออจนถึงสี่โมงครับเพื่อนครับโอ้โหสวยเพื่อนยาวๆไปเพื่อนเอ๋ยสองตัว scatter มาสิเพื่อนเข้ามาเถิดสองตัว มาเข้าไปโอ้โห combo เป็นชุดครับเพื่อนครับ สวยงามต่อเนื่องฮะโอ้โห พันหกโอ้โหพันหกสี่บาทเพื่อนครับนี่แน่แตกนอกมาครับเพื่อนครับมันต้องอย่างนี้ฮะเอออัดอั้นครับเพื่อนครับเหมือนไม่ได้เล่นนานฮะเราจัด bet สูงกันเลยฮะวันนี้ ยังไงซิเพื่อนสองตัวอีกแล้วโอ้โห มาจอๆอีกแล้วครับเพื่อนครับ ไม่เข้าไหมเพื่อนโอ้โหสองตัวดูดิแม่งเอ้ย scatter มาสองตัวแบบมาล่อครับเพื่อนฮะ อืมสวยแต่ combo ดีจัดครับเพื่อนครับโอ้โหมีลายกินมีลายคำนวณมีลาย combo ดีอยู่นะ มาฮะหกหมุนสุดท้ายเพื่อนครับถ้ายังไม่เข้าเดี๋ยวผมขอลองย้ำดูสักรอบเนาะ ถือว่า bet ยี่สิบก็ใช้ได้อยู่ครับเพื่อนครับเพราะว่าวันนี้ก็มีคำนวณมี combo ดีๆจัดจัดจ้านจ้านเยอะๆฮะอ่ะโอเคผมขอลองย้ำย้ำดูสักรอบเนาะสามสิบหมุนครับเพื่อนครับมาลองดูว่าไหนมันจะหมดก่อนครับเพื่อนครับเออ ซานเบ้งโอ้โห combo เพื่อนขอ combo หนักๆหน่อยสักรอบเพื่อนครับ ดูซิว่าวันนี้มันจะมีเข้าฟรีเราหรือเปล่าเพื่อนครับโอ้โหสองตัวเพื่อนหมับเข้าไปโอ้โหสวยงามฮะ โอ้จนได้ครับเพื่อนครับนี่แน่ เออเข้าฟรีมาใน bet ยี่สิบครับเพื่อนครับดูซิว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่ฮะ ก็ bet ยี่สิบเนาะอย่างต่ำก็ประมาณพันห้าร้อยเพื่อนครับถึงจะเรียกว่าแตกเนาะดูฮะในรอบนี้ว่ามันจะแตกให้เราหรือเปล่าเพื่อนครับโอ้โหดอกแรกว่าวว่ะเพื่อน อือดอกสองก็ว่าวไป ดอกสามไฟไหม้สบงปะโถแม่งไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับเออคำนวณมาหน่อยเพื่อน ซื่อเบ่งเพื่อน ริ้วเบ่งโอ้ยมีวายอีกฮะต่อเนื่องไหมเพื่อน ชื่อเบ่งโอ้ยสวยสวยสวยโอ้ พันกว่าแล้วเพื่อนครับอือ ได้มาแปดร้อยหกสิบแปดบาทฮะอ่าถือว่าน่าจะแตกครับเพื่อนครับมันต้อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยแปด บาทแล้วครับยังเลยหกหมื่นครับเพื่อนครับเอ้ยว้าวไปเออสวย ซื่อเบ่งสวยงามฮะห้าจุดมีวายได้กินจีนแดงหมับเข้าไปสองขีดด้วย ชื่อเบ่งโอ้โห หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทแล้วเพื่อนครับยังเลยหกหมื่นฮะ ต้องถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะถึงจะเรียกว่าแตกครับเพื่อนครับโอ้โหแม่งว่าวยาวๆแบบเพื่อนไฟไหม้สบงสิบดีเอ้ยเอ้ยเพื่อน เฮ้ยมึงคำนวณมาหน่อยสิเออ ซื้อโอ้โหหมุนสุดท้ายเพื่อนครับนึกว่าจะแตกฮะโอ้โหตกลงไม่แตกหรอวะเนี่ยมีวายเพื่อนกรอบรูปสวยงามฮะ ต่อเนื่องมาเพื่อนหมับเข้าไปโอ้โหสวยงามฮะ ชื่อโอ้โห สี่พันแปด โอ้โห ยังมีเป็นชุดเพื่อนเลย โอ้โห โอ้โห มึงเอาเรื่องหรือไงเพื่อน จัดจานครับเพื่อนครับดอกนี้ฮะโอ้โหได้หลังคาดอกใหญ่ครับเพื่อนครับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ได้มา เจ็ดพันแปด แล้วครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วฮะโอ้โหจบสวยครับเพื่อนครับ เจ็ดพันหกร้อยสี่ บาทครับเรียกว่าจบโคตรเวอร์โคตรวังครับเพื่อนครับโอ้โหหลังจากที่มันอัปเดตมาใช้ได้แล้วเพื่อนครับอ่ะผมไม่เล่นต่อเนาะได้มา แปดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทครับเพื่อนครับเอาทุนไปที่เท่าไหร่สามร้อยบาทฮะโอ้โหในรอบนี้ถือว่าแตกโคตรเวอร์ครับ bet ยี่สิบเนาะปกติไม่ค่อยเห็นแบบนี้เลยฮะนานๆทีจะเห็นเนาะโอ้โหแตกมา เจ็ดพัน กว่าครับสุดยอดฮะเราก็มาตามสมาชิกในกลุ่มก็ได้ด้วยเนาะแล้วก็ มันเพิ่งเปิดเซิร์ฟมาด้วยเนาะ <laughs> ถือว่าแม่งแตกโคตรเวอร์ฮะอ่ะประมาณนี้ครับครับก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกไทม์เนาะไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะและสำหรับ channel ครับไปแล้วฮะ bye ฮะ